กรรมเป็นธาตุตามธรรมชาติกรรมไม่ใช่พระเจ้าไม่ใช่เจ้านายอันยิ่งใหญ่ที่จะดลบันดาลให้สัตว์ดีเลวขึ้นมาได้ พระศาสดาจึงค่อยๆอธิบายเรื่องของกรรมให้เราได้ทราบตั้งแต่ว่า จิตเราเป็นยังไงกายเราเป็นยังไงเอาจิตมารู้กายนะแล้วดูซิว่าจิตมันเคลื่อนไปมายังไงและให้รู้ว่าสิ่งที่จิตมันเคลื่อนไปนั้นน่ะเรียกว่าที่ตั้งของจิต ให้รู้ว่าจิตมีการเปลี่ยนแปลงจิตมีการมาการไป ที่ตั้งของจิตเนี่ยพระองค์ก็โยงมาสู่ความเป็นภพคือเรียกว่าที่เกิด คือผืนนาและวิญญาณคือเมล็ดพืชเมล็ดพืชพอปลิวตกไปปุ๊บมีที่ตั้งแล้ว และงอกขึ้นมาเป็นต้นการงอกมาเป็นต้นโดยปราศจากที่ตั้งเป็นไปได้ไหม ไม่ได้พระองค์จึงบัญญัติว่าเพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติคือการเกิด หรือการงอกของเมล็ดขึ้นมา เป็นความจริงทั้งหมดจากนั้นโยงไปสู่คำว่ากรรมด้วยอุปมา กรรมเปรียบเหมือนผืนนาวิญญาณเปรียบเหมือนเมล็ดพืช เมล็ดพืชปลิวตกลงไปในผืนนาชื่อว่ามีกรรมเราบอกว่าเรามีเวรมีกรรมอย่างเนี้ยกรรมคืออย่างนี้อารมณ์ของเรานั่นเองแล้วเรามีจิตผูกติดกับอารมณ์เมล็ดพืชนั่นคืองอกแล้วคือวิญญาณเจริญงอกงามไพบูลย์ในอารมณ์นั้นซึ่งจะงอกเป็นอะไรอยู่ที่เนื้อนาเนื้อนาประเภทนี้คืออารมณ์ดีหรืออารมณ์ไม่ดีนั่นเองโยมอารมณ์โกรธมันงอกมาก็เป็นหน้ายักษ์หน้ามาร โยมอารมณ์ดีงอกมาก็ยิ้มแย้มแจ่มใส อย่างนี้ อัตภาพของสัตว์จะได้ไปตามอารมณ์นั้นการงอกมาเนี่ยเรียกว่าเป็นวิบากการได้ที่ตั้งเรียกว่าเป็นกรรมวิบากของกรรมผลของกรรมเกิดมาจากผืนนาตรงนี้ นี่ผู้เจ้าพยายามอุปมาให้เราเห็นเหตุผลของทุกสิ่งทุกอย่างอย่างละเอียดละออ เราจะเข้าใจเรื่องกรรมอย่างถูกต้อง ดังนั้นวิธีแก้กรรมพ้นกรรมสิ้นกรรมนั้นไม่ใช่ไปทำพิธีกรรมต่างๆไม่สามารถแก้ได้พระองค์จึงตรัสวิธีแก้กรรมหรือพ้นกรรมวิธีเดียว คือการถอนความยึดมั่นในขันธ์ทั้งสี่ออกมา ว่าระบบของกรรมคือขันธ์ห้าเนี่ยไม่ใช่ตัวเราของเรา ตราบใดสัตว์ยังยึด ขันธ์ทั้งห้านี้ว่าเป็นตัวเราของเราตราบนั้นยังมีกรรมเรายังอยู่ในระบบของกรรมและสัตว์โลกจะเป็นไปตามกรรม ดังนั้น การถอนความยึดมั่นในกรรมหรือการสิ้นกรรมมีวิธีเดียวคือพระองค์ตรัสว่าอริยะอัตถังคิกมัคนี้นั่นเองคือกัมมนิโรธคามินีปฏิปทาอริยะคือประเสริฐอัตถังคือ8คิกมัคคือหนทางหนทาง8ทางอันประเสริฐนี้นั่นเองคือกัมมะคือกรรมนิโรธคือดับคามินิปฏิปทาปฏิปทาดับกรรมตรงๆอย่างนี้ มรรคมีองค์8ก็ไล่ตั้งแต่สัมมาทิฏฐิคือความเห็นถูกต้องเห็นอริยสัจสี่ สัมมาสังกัปปะคิดถูกต้องคือคิดที่จะทิ้งความคิดอกุศลทั้งหลายการพยาบาทเบียดเบียน สัมมาวาจาไม่พูดโกหกคำหยาบเพ้อเจ้อส่อเสียดสัมมากัมมันตะก็คือศีลห้าสามข้อแรกไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามสัมมาอาชีวะการเลี้ยงชีวิตโดยไม่เบียดเบียน สัมมาวายามะความเพียรชอบคือเพียรที่จะละอกุศลและเพียรสร้างกุศล สัมมาสติตั้งจิตไว้ในกายเวทนาจิตธรรมและสัมมาสมาธิ8อย่างนี้เป็นวิธีแก้กรรมหรือดับกรรมได้ เมื่อเราประพฤติปฏิบัติ8อย่างนี้ เราจะเห็นว่าสรรพสิ่งในโลกเนี่ยเป็นเพียงธาตุตามธรรมชาติไม่ใช่ตัวเราของเรา มันจะเกิดการปล่อยวางและเมื่อปล่อยวางปุ๊บเราจะไม่เป็นไปตามกรรมเราจะอยู่เหนือกรรมได้เพราะกรรมกับเราไม่ใช่ตัวเดียวกัน